อืม ขาบักใหญ่เลย เป็นเห็ดตะไคร้อีกจูมนึงจ้า นี่งามๆเลย กระตุ่ม หู ของ หนึ่งบ้านกับหนึ่งจูมอันนั้นจีหน่อยคนน่าจ้ะ แม่งกินไปแล้วล่ะเอาไปรดเนาะ
โอ้งามเลยพี่น้อง
จุ่มงามๆจ้ะเห็ดตะไคร้เขียว อืม อ๋อเป็นจีน้อยนึงจ้ะ จุ่มน้อยๆ
โอ้
ยังไง
ไอ้ดอกนี่งามงาม อืม กินไปละ
จ้าไว้ละแม่งกินอยู่ได้มัน
มา
อืม
ก็กินผักเลย
<laughs>
เนาะเอาซะ โอ้กินดีมันยังเนาะ
แม่นอ่ะสองดอกแล้วจ้ะ เนี่ย
จุ่มจะมีเอาไอ้ทำไมเนาะ
อืม แม่นคนขาด
แต่ละมึงเมียมันกินอยู่
ไอ้จีหน่อยมันนะจ้ะสองจีสามจีพวกเราคนน่ะ
กินอยู่เปล่า เนี่ยนั่นนี่
พวกเราอีกเนี่ยโอ้ยแม่งกินไปแล้วจ้ะนะ
คนก็เหยียบมันได้ละ
เป็นจีหน่อยจ้ะ โอ้ แม่งกินแล้วจ้ะ อันนี้โอ้ได้บ่เนาะดอกนี่โอ้ได้อยู่จ้ะ สองดอก
อืมจุ่มหนึ่งงามๆครับผม
อีกจีหนึ่งเนาะจ้ะ
จะดุนเนี่ยเนาะ
เกิดใหม่เนาะ
อืม ดอกนี่ก็งามครับผม
เป็นจุ่มเนาะ
อืมจุ่ม อืม
จีหน่อยเพิ่น
ไว้เนาะ
จ้าเอาไว้นี่แหละ เป็นจีหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะ
อืม เลี้ยงกินไปเลย
เห็ดไข่หมดนะ
เห็ดไข่ตัว
คนแน่มากคนนึกว่าเห็ดไอ้น้ำแป้ง
เอาได้แล้วไหนดุนเนี่ย
ได้แล้วปิ้งแก้วได้แล้ว
นะสามดอกครับผม ดอกนี้พี่น้อง
งามงาม
โอ้ขากับเป็นขาเลยนะ
<laughs> อย่างงามเลยจ้ะดอกนี่
จุ่มน้อย จุ่มหนึ่งครับผมงามเลยครับ จุ่มหนึ่ง
อืม
อืม ดอกตุ่มๆแต่ก็บ่งามปานใดดอก โอ้ยหัวเหียละกัดได้แมง
กัด
อ๋อ ดอกตูมอีกดอกนึง
ดอกงามเลยดอกนี่
งามเนาะ
จ้า
อืม โอ้ก็แตก
ใหญ่ไว้เนาะอ้าย
เมื่อวานนี่มาเห็นบนอยู่
บ่มีเนาะอันนี้ก็เป็นจีน้อยเพิ่นนะ เอาอยู่บ่ เอาไหม
โคแล้วทำนี่
เอาไปเลยกันอ้าย
เออแมงก็สิกินเลยทำนี่ก็งามดอก ว่าได้อยู่ทำนี่ อืม ยามมื้อเว้นบ่ใครเห็นนะ แต่ยามมื้อคืน ไข่จุ่มงามๆอีก ดอกนึงครับผม
เห็ดปวกหมู่หนึงจ้ะ ดอกงามเลยเนาะไอ้ นี่คือ
อืม
ได้
มันเป็นล้านเนาะ แม่ก็กินเด้ อืม
นี่คือกินให้ อืมยังไง
ปวกก็ที่ออกหลายบ่เหรอ
คิดว่าอยู่
มาพอกันเนาะ
อืม ลองเป็นหัวกระสุนอยู่ หาก็ออกบ่เนาะไอ้
ออกอยู่เบื้องทั้งบนคน ผมเคยออกเนาะ
แม่น
ปีกายนี่เขาเจ้ามาเอาทางจนเปลี่ยน ที่ได้หลายเติบอยู่ดอก ได้เป็นหาพลเมืองทา
เอาแม่เฮ้ยย่าไปใส่ นี่ อีกดอกนึง นี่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 ดอกน้อยๆนี่
หัวหน่อยจะขาวเงาเนาะ
แม่น
อ่าอ่าเนาะ ได้อยู่เลย
ได้
โอ้ขาดละหัว เจ้าก็รุ่นนี่ละเจ้า
แม่น
ขากันยาวอยู่นะนะขาผู้ใหญ่มันนั่นนะ
ก็ดอกงามอีกแล้วจ้ะ
งามแต่ว่าขาลาย
ขาแหว่ง
นะ ขาแหว่งไปหมดเลย
ต่ออีกจุ่มจ้ะ
งามอีกดอกหนึ่งครับผม
ตุ่มงามเนาะ
เนาะ นี่คือเห็ดขาไข่ขาวเด้ นะอีกดอกหนึ่งครับผม งามเลย ดอกบานใช้ใช้กิ้งกือกินขาแล้วนะ
ยาวเลยจ้ะ
จุ่มๆอยู่ครับผมงามๆเลย
จุ่มงามๆ ต่ออีกจุ่มจ้ะ
ดอกงามเนาะ
จ้าแม่น อืม อีกจุ่มหนึ่งพี่แล้วจ้ะ อันจีหน่อยมันอะไร จุ่มเนี่ย งามอีกจุ่มจ้ะ โอ้อีกจุ่มงามๆจ้ะ
โอ้
ดอกตุ่มๆงามๆจ้ะ
จะดอกจังสิเนาะ
แม่นมื้อนี้ออกหลายคัก ต่ออีกดอกหนึงแล้วจ้ะ
เออ ไม่กาบไม่ปกเพิ่นเนาะเลยนอน อ่าดอกนี้ก็จุ่มๆงามๆครับผม
ไข่ดอกงามๆจ้ะ อืม ขาบักใหญ่เลย เป็นเห็ดตะไคร้อีกจุ่มนึงจ้า นี่งามๆเลย ดอกงามๆจ้า อีกดอกเด้อจ้ะเห็ดตะไคร้เขียว ตุ่มนี่ก็กำลังกำลังงามจ้า อีกจีน้อยเด้อจ้ะ หมดหน่อยดอกน้อยนี่อืมจุ่มงามๆเลยตุ่มนี่
จับง่ายๆเนาะเห็ดตะไคร้ นี่หลุดง่ายเอาดอกบานดอกจุ่มครับผม
ยาวเลย ไอ้ ดอกบานเด้อจ้ะ
นะงามอยู่ครับผม
เป็นดอกบานเนาะจ้ะแล้วก็ตุ่ม หู
เดี๋ยวบ่โอ้ได้อยู่
ได้บ่หัน
แมงกินเอา
สามดอกจ้า ของ หนึ่งบ้านกับหนึ่งจูมอันนั้นจีหน่อยเพิ่นนะจ้ะ แม่งกินไปแล้วล่ะเอาไปรดเนาะ
โอ้งามเลยพี่น้อง
ก็ได้เวลาเมื่อแล้วเนาะจ้ะโอ้มื้อเช้านี้เราลืมสวัสดีเด้อพี่น้อง พอกันมื้อนี้เช้าของวันที่ยี่สิบสาม สิงหาสองห้าหกเจ็ดจ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮามื้อนี้ ได้หลายเติบอยู่เนาะดอกก็เป็นจีน้อยงามงามจ้ะ
ครับ
ได้หลายกว่านี้อยู่แต่ว่าพี่น้องไทยหนองแวงเพิ่นขอแบ่งเนาะจ้ะเฮาก็เลยแบ่งให้เพิ่น แบ่งไปก็หลายเติบอยู่ดอก
พอได้อยู่ได้กินเหมือนเดิมนะครับผม
จ้า อ่าจังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาสองคนเด้อจ้ะฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับ สวัสดีครับ
เมื่อบานแล้วจ้ะใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าละ
แต่เห็ดตะไคร้
จ้ะเห็ดปวกได้มาหมู่หนึ่งจ้ะบ้างเนี่ย
หมู่หนึ่ง
ทางกลับบ้านแถวนี้ก็มีแต่เห็ดไข่เด้อจ้ะนี่